โมจิครีมชีสฮาลาลซึ่งที่ร้านใช้ครีมชีสแบบพรีเมียม แล้วผลไม้มีให้เลือกแบบ ห้า อย่างเลยนี่ไหนๆผมมาแล้วจัดเต็มมีกีวีสตรอเบอรี่กล้วยบลูเบอรี่แล้วก็องุ่นไซมัสกัสนะครับอันนี้คือเยอะมากนะนี่ครับแล้วก็ผงคลุกของเขาอ่ะมีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะอันนี้ผมลองเป็นบิสคอปซึ่งจริงๆอ่ะเขามีทั้งแครกเกอร์สตรอเบอรี่แครกเกอร์ปกติโอริโอแล้วก็แป้งนวลนี่น่ากินมากเมนูหนึ่งที่ผมอยากลองเป็นโมจิดูไบซึ่งเขาก็จะราดช็อกโกแลตก่อนนะครับเป็นช็อกโกแลตนูเทลล่าโปะพิสตาชิโอผลไม้ใส่แบบแน่นๆเลยนะนี่แล้วก็ผงคลุกที่ผมเลือกนะครับเป็นโอริโอปิดจบด้วยการราดช็อกโกแลตนะครับเป็นโมจิช็อกดูไบแฟชั่นไอแลนด์มาลองนี่ครับได้แล้วโมจิครีมชีสละ อืมอร่อยมากอันนี้คือกินกลางแฟชั่นไอแลนด์เลยไม่สนใจแล้วเราสามารถที่จะเลือกท็อปปิ้งหรือเลือกแบบผลไม้ตามใจเราได้เลยคือราคาเริ่มต้นเขาเก้าสิบเก้าบาทเลือกผลไม้ได้สองอย่าง นี่ครับอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากมาลองเป็นโมจิคุนาฟาดูไบด้วยเอาจริงชิ้นหนึ่งนี่ใหญ่มากนะคือจะยกมานี่คือแบบต้องคว้านมาอย่างนี้เลยอ่ะนี่มาครับ อืม เยอะมากนอกจากนี้ที่ร้านเขายังมีเป็นคุกกี้ด้วยนะครับเป็น soft cookie หน้านูเทลล่าบิสคอปแล้วก็ เอ็น เอ็ม นะอยากมาลองโมจิครีมชีสพรีเมียมแบบนี้มาได้เลยนะครับร้าน Love Story อยู่ในห้างแฟชั่นไอแลนด์ชั้นสองพิกัดอยู่ใกล้กับรถไฟแกรนด์สเตชันร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงจนถึงสี่ทุ่มตามเวลาห้างเลยและยังไงมาลองกันนะครับคลิปนี้ขอกินโมจิครีมชีสยืดๆแบบนี้ก่อน